สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับแม่น้องนิวเนาะพร้อมด้วยหลานๆก็มาที่เฮือนของน้องยุ้ยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อตั้งแจกรวมมื้อตั้งกองบุญมื้ออื่นเพิ่นก็จะใส่บาตรก็ถือว่าเรียบร้อย ซึ่งตอนบ่ายของมื้อนี้เพิ่นก็จะไปเก็บดู ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่าๆหรือว่าประมาณ
สิบเอ็ดโมง
ประมาณใกล้สิฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพอดีใกล้สิเที่ยงพี่น้อง
ครูบาเขามาซันเขาติ
ครูบามาสั่นพี่บ่
แม่นล่ะซัน
มาสั่นเขาแล้วก็จึงไปป่าเนาะซึ่งมื้อนี้ก็พอดีมีฟาร์มโศกไชยากรฟาร์มเนาะเพิ่นได้โอนเงินมาเฮ็ดบุญนำน้องยุ้ยเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทซึ่งทิพย์ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่จะมาโมบุญนำเพิ่นเลยถือว่าเงินที่โอนมานี่แม่นบ่ได้หักค่าธรรมเนียมหยังมาลาวเนาะที่อันจ่ายให้มันได้จำนวนเต็ม จอดรถไว้อยู่พี่มื้อนี้เอารถวีโก้มาเพราะว่า รถอยู่เรือนมันบ่ว่างรถจักรไม่ว่างเลย ได้สำเร็จมาพร้อมสองคนหาไปป้าไว้นำแม่ใหญ่สองคนหามานี่นำที่จริงบ่ได้ว่าสิเอามาดอกหาว่าอะไรนำหลัง
แต่ว่าบัดตอนไปปราสาทนี่คันเราได้ไปนี่แม่นเอามาส่งบ่ให้ไปนำไปฝากแม่ใหญ่แพงเด้อแม่ใหญ่สี่คน
ทหารยาม บริการ <laughs> คันเอาไปสี่คนแล้วบรรลัยมื้อเช้านี่ฝนตกฝนตกอันแต่ว่าบ่ได้แห้งเนาะแต่ว่ามืดหมดเลย เอ้าสิบ่ได้ให้บ่คำเอาเสื้อผ้าออกมาตากให้บ่ผัดแดดเลยบัดนี้
มันก็แหย่เข้าไปอยู่ดอก
มื้อนี้เพิ่นตั้งบุญกองบุญเนาะสองกองนะใกล้หนาเด้อ
กูยังกินเด้อเด้อ
ให้ยัง
ไปใส่บาตรเนี่ยมันแท้ๆได้น่ะมันใส่บาตร
มันไปยังอีกบัดนี้น้ำโมบนเนี่ย
มาหับได้ไหมว่า
อืมฟาร์มสุขไชยากรจากน้ำพองน้ำพองขอนแก่น สองพัน บาทแล้วก็ทางทีมงานเฮาครอบครัวเฮาเด้อหมู่นำห้าสิบพัน
งาน Thip Channel เนาะ
โดย
หนีบจังได้ละเออหนีบ
เออทีมงาน
นักห้องนี่เพิ่นเว้าบ่เป็น
อ่าทีมงานสนิท Channel เนาะน้องนุ่งเฮาที่มาช่วยเหลือ
อัน ฟาร์มสุขไชยากร
หรือว่า F เอฟ ซี เพิ่นเนาะขอขอบ
พังซื้อคนเขาบอกซื้อคนขอหนึ่ง
ฟาร์มสุขไชยากร
ความสุขสัญญากรเนาะ
สองพันบาทโดย
อืมสามพันบาทขอขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
สองพันบาท
สองพันบาท
ยับมาขายเห็นตลกกันเลย
สองพันบาทบ่สองพันบาทขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อความโศกความโศกเรียกก่อนนะ
โศกไชยากร
โศกธนากรอ้าย
โศกไชยากร
เออโศกธนากรขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้ออ่าบุญคำนำสู้ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยกว่าเก่าสุขภาพเป็นต้นนั่นแหละให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งขึ้นรถลงเนื้อไปเนื้อหอดไตก็ให้เจ้าตลอดปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อ เดินทางปลอดภัยไปหันไปนี่มาช่วยเหลือนะน้องทั้งสองทีมงาน Thip Channel เนาะทั้งสองแม่น้องนิวกับน้องทิพย์เนาะขอให้พวกเจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีเวียกมีงานเฮ็ดตลอดเด้อน้องเด้อให้ได้ช่วยให้ได้ช่วยเหลือคนหมดทั้งประเทศนี่แม่นมาเจ้าได้เนาะอันดับหนึ่งให้เบิ่งให้แยงเบิ่งแยงช่วยเหลือก็ให้มาเจ้าก็ให้อายุมั่นขวัญยืนขึ้นรถขึ้นล่างก็ให้ตลอดปลอดภัยอืมมนบ่ค่าก็บ่อยากให้ค่านะมนหนทนหนทางก็ให้ตลอดปลอดโปร่งเนาะมาเจ้าได้มาเจ้ามีให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อน้องเอ้ยทั้งสอง
นี่นี่เด้อลูกเด้อลิ้นพายอยู่นี่เด้อลูกเด้อกับอ้ายเด้อจะไหนแม่มาเด้อแม่ไปทางล่างเด้อ
นะ
อืมลิ้นพายอยู่หันแล้วซ่องไอ้น้องฮะ
เอ้าบ่แม่นคิดว่าแม่ดาดกำลังสิว่าเอาอัน <laughs> ผู้ประจำตลอด
โอ้ จักล้านงานนี่
ล้างถ้วยบ่หรือยัง
<laughs> ว่าเงินตรงแล้วเหรอเงินลิ้นพาย <laughs> ยาแล้วบ่
เออ
มาคั่วอันนั้นอันนั้นอีนี่นะคะแต่ถาม
เอ
อืม
อ
กินน้ำอ่อนเด้อ
กำลังพักผ่อน
งัวบ่หรือยังนี่
อ๋อบ่ได้มายากฮะ
เออ
บัส
สัมภาษณ์มาแล้วนะ
เห็นยังไงซอยนี่บ่
อ่ะ
ล้างมือก่อนเด้อ
อีแม่หันเอาลานไปพากไว้พุ่น
ตลาด
เอาเอาอีนางกับอันอีจอยพุ่นละอีวันกับอีจอยไปฝาก
มาถ่ายเอาตอนเขาเล่าเรื่องหมอเลย
เลี้ยวหมอกันบ่
ฮะ
หมอจักหมอ
แล้วหมอกัน งานมาทันได้แล้วแล้วหมอกันล่ะบ่
หมอว่าหาหมอเฮ็ด
ทางหมอสิต้มน้ำข้าวปุ้นเอาตัวนี้บ่มันใหญ่
เออ อืม
หรือสิไปอยู่เพื่อนนั่งนั่นบ่
มื้อนี้เป็นมื้อตั้งพี่น้อง
เอาก่อน
เออๆตายๆอืมล่มใส่หม้อนี่ได้ต้มเลยหมดแล้วบ่มี
หมดเลย แต่มีดไงเลย
ใส่
อันนี้สิอันสิก้อยบ่นี่หรือสิลาบ
ลาบปลา
โอ้มีดก็เข้าอยู่เดะล่ะ
หมูบ่ดอน
หมูงัวตัวหนึ่ง
งัว
เออมื้อนี้ขางัว
มื้อก่อนเพิ่นว่าสิฆ่าบ่ได้ฆ่าบ่
บ่ได้ค้าสิตลาด
โอ้ซื้อซี้นตลาด
ตลาดกับซับตัวหนึ่งตัวให้
หั้นแหล้วมันสิบ่ซ้ำตัวหนึ่งว่าไปซื้อซี้นตลาดนี่เพิ่น
เอาแซงอันนี้นั่นเพื่อ
เพิ่นสิลาบลาบหนังเนาะ
ลาบกับใสกับสี
คั่วแต่เช้าบ่บ่เนี่ย
อืมได้ได้
คั่วแต่คืนพุ่นติ
บ่บางหนึ่งนี่
เออหาก็คั่วบ่
อืม งานนี้มันเฮ็ดอันนั้นได้เนาะมันบ่บ่ได้บ่ได้เสาคืออัน
อ่าบางใดนี่
ยักคู่กับมาบ่ตอนเที่ยง
บ่
บ่ได้มามีแต่เช้าไปหับตอนบ่ายมาเก็บดูกบ่
เอ้าบ่ได้ซันเที่ยงอยู่พี่บ่
บ่ายสาม บ่มื้ออื่นเช้า
อืม
เอ้าโอ้มื้ออื่นเช้าจังซัน
มีแต่มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าใส่บาตร
อีกตามสะดวกให้มัน
อืม
ทางหมูเต้งหันตรงแล้วคืนตอนเช้าตอนมือหลังก็บุญ
อืม ศีลพี่น้องศีลงัวหน่อยเนาะคือสิว่ายังงามอยู่
งัวเทิกได้
นั่งได้นี่ซีนนี่จ้ะ
งัวเผางัวเผาบ่แม่นสีนาง
เออ นางงัวหน่อย อันนี้แช่
เออ
นั่งงัว
น้ำเกลือไว้ก่อนว่านี่ให้มันอ่อน
เออ เออ
มึงแซงเรามึงเราจะสิตกเที่ยงตกเที่ยงเลย
มันก็ยามมาซอยซอยนี่เป็นหยัง
ฮะ ตัวนี้ก็ได้เออ
เอออยู่หลุมมันก็เพียงใหญ่อยู่นี่น้ำเอิ้นดอนนี่
อ่า
อุ้ย
เด้มันยังตื่นเต้นอยู่ไปนำกันหาปี
ไปไส นี่จะมาซอยตอนนี้ซะซะ
ไปนอนสองคืนสาม
เพราะว่าคอยสิพักเนาะ
ฮะ
คืนจังไดมา
ไปนอนไส
ไปนอนอยู่มุกดาหาร
ได้ได้
เขากินตอนแหลบๆเด้อนัง
เออแหลบๆเด้อ
อันนั้นมันใหญ่
ไงบ่
หมูซอยหันหน่อยมาตลอดเพิ่นมาซอยปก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 โอ้ไหวเว้ยเพิ่นซอยว่าติบ่จักซอยซอยตอนบักใหญ่บักใหญ่
สันบ่
เอาเบิ่งเอาแหน่วิชาการ
ข้อยเห็นเราซอยกันใหญ่นะ
คนเคยเฮ็ดกินซ้ำติ
โอ้ย
ทางนี้ก็มาคุงเนาะ พ่ออยู่ว่ามาคุงเขาบ่พ่อก็เอาอีกเดี๋ยวเพื่อนยังกะลายอยู่
ฮะ
มาคุงค่ะ
บ่พ่อบ่พ่อแล้วว่าสำนี
อย่าคือมาคุงเฮาได้นี่หน่วยใหญ่ๆนี่เฮาจือ
เอากะสิแมนแล้ววะเนาะ
คันบ่พอแล้วบอกเด้อ เพราะมันยังลายอยู่อยู่บ้านเฮา อันนี้ก็หน่อไม้เนาะ ต้มบ่ตัวน่ะ อืม
คือว่าน้อยเดียว
อืมแต่อย่าหลุดนี่ข้างนี้น้อยๆเนาะ
ไปบ่เอาไป
เอามาข้างนี้หนึ่งเป็นหยัง
เบิ่ง เดี๋ยวมันป่งมันจังมือละป่งมันสองคืนแล้วบ่สองคืนแล้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้
สามมื้อ
ช่วงวันนะ
เอาเลย
แห้งงามวันเสาร์
อืม อืม ต้มเครื่องใน อันยัง
ใหม่ตัวบ่ผ่าหน่อไม้นั่น
หน่อไม้บ่พร้าวแกะบ่
ต้องต้องเฮ็ดต้นน้ำข้าวปุ้นย่อแย่บ่ล่ะ
อืม
นัวใหญ่ไปได้เนี่ย
หมอบ่ได้กิน
ถอกกระเทอกกระเทียมเนาะจังหน่อยเด็ดผัก
เถิก
ไม่ยิ้มมาว่า
อืม
อันนี้คั่วปลาเกี่ยมให้น้ำกระปุ่นบ่
จ่ายเงินเรียบร้อยบ่นี่หรือว่าติดไว้ก่อน
คั่วปลา ต้มให้น้ำกระปุ่นพี่น้อง
เรากระจายไปนั้นได้ละนะ
อืม
ยังอยู่ประมาณไหนอันนี้คือไทยไปเท้าลูกหลาน ยังอยู่สี่ห้าล้าน
เกียมปอกกระเทียม
มันบ่มีมีดเนาะ
แล้วก็
มีดอยู่ไสมืดแล้วบ่
หอมบัว มีดบ่
มีดวางอยู่บ่อยู่เทิงค่ะบ่พี่น้อง แล้วมาพี่เด้อ
เออเพิ่นคั่วงัวอยู่พี่เนาะ
ฝนมันตกก็เลย
บ่มื้อเช้านี่โป๊ะพ้นบ่ใครอยู่มีบอลนี่เนาะแผนกผักแม่นอยู่ทางนี้เนาะหลังจากที่ซอยซับยังเรียบร้อยแล้วก็ส่งออกไปนอก
เออบ่ได้ใส่หรือบ่มีดนี่มันใส่อยู่บ่ไปยืมปอกกระเทียมก่อน
เออ
เอออย่าลงกัน
เฮ็ดแถวลงผ่านฮะ
ฝนตกมื้อเช้านี้เนาะไปตาแบบคิดว่าป้ามืดครึ้มแห้งนี่บ่ได้ไข้เนี่ยแต่ว่ามันเช้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นคั่วงัวอยู่นี่เนาะมื้อเช้านี่มีไปยักขาวเนาะยังอีกจักโตยังอีกสองโตบ่อีกสามโตอืมเบิ่งมันมันเนาะเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังได้เนาะมันมันนี่ทิ่มบ่
ต้มแทนเลยนะ
มกบ่ เออ <laughs> อย่าว่าสิทิ่มเออมันมันๆเนาะเสียไว้ปีกเนาะ
น้ำนาซ่องเดียว
อืมบีแตก
อันนี้น้ำหนักสำเดียวมันบ่พอติขนาดซุมเฮ็ดกินหม้อน้อยๆยังสองซอง
จักมื้อนกระปุ่น
กระพูดนะมือแรกนั่น มันสิแซ่บ
อืมใส่น้ำหนาได้
เออแต่ว่าน้ำนาบ่พอมัน
น้ำนาก็ให้ฮิปช่องอีเด็ดอีกทงหนึ่งน้ำนาให้เด็ดเอามาทงหนึ่งพวกบัวสองโล
หม้อส่ำใด หม้อส่ำใดหม้อ
แต่ว่าให้มาติมจัดการเฮาบ่จักมีแต่เฮาเฮ็ดเฮ็ดตามเราว่า
คันหม้อใหญ่อันนี้หั้นประมาณสามสี่ถุงพู้นแหล้วมันจะ
โอ้ยใส่ซองทงกับบ่ได้ดิเขายังสิคั่วมักเผ็ดอีกเออเฮาเฮาบ่ได้ใส่มักเผ็ดหลายเฮาเฮ็ดหวาน
เฮาแน่เนาะ เน้นเน้นเพชร ว่าฝนพร้อมพร้อมแดดแห้งเพราะว่าตก
อืมตกพอดีกระเทิน
มึงว่าไปทียังบักลายหนึ่ง
จะซักบ่ฮอดหลุม
แกงมันตัน
แม่หมอแต่มื้อนี้เป็นแม่ครัวได้
มื้อนี้เป็นแม่ครัว
หมอดูไผยิปซีแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นแม่ครัวมื้อนี้
เราเบิ่งแม่นติมนี่
ตะกี้ก็เคยเบิ่ง
มีหยังแล้วมาเบิ่งมาเล่าเลย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแต่ว่ายังบ่ทันได้กินข้าว ซี้น ตำบักหุ่งอื่นอื่นหั้นมีแต่ว่าบ่อยาก อยากกินแกงเห็ด พอดีว่าพี่น้องของครอบครัวนี้ละแม่นเพิ่นเอามาฝากก็เลยว่าสิแกงสู่กันกิน แล้วก็คนเสื้อฟ้านี่แม่นหมู่ที่เรียนมานำกันสมัยมัธยม แต่ว่าเพิ่นได้ลูก ได้ลูกใหญ่แล้ว บ่รู้ว่าสองหรือว่าสามนี่แหละ
เออคิดว่าสิเอามาใส่แกงเห็ดซะดอกนะ
บ่ทีหลังบ่ต้องผ่าเด้อแกงเราเด้อเป็นดอก
ถ้ากินแกงเห็ดถ้าแล้วถ้าอีกยังบ่ได้กินมานี่บ่ได้กินข้าวได้นี่ถ้ากินแกงเห็ดพุ่นน่ะ อืม
เอาซะยันเฮายันแมงวัน
ซีมมาซะ
มาย่อไปพุ่นโลด
อืม คือแกงให้ละงงเลยเนาะ
พอบ่
จ้างหน่อยนึง
เอาปลาแดกใส่ลูกเกลือปลาแดกใส่ด้วยนะเนาะ
ปลาแดก ปลาแดก แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เอาเบิดบ่นี่
นี่ในที่สุดก็เฮาสิได้กินข้าวแล้วเนาะตอนนี้หนึ่งโมงยี่สิบเจ็ดนาที
ถ่ายเด้อแม่ครัวหันเอาเอาภาพหนึ่งเด้อเอาภาพนิ่ง
แกงแต่จักโมง อืม
เอาบ่มีซิ้วมีฝาหั่นนะเฮ้ยแบบกับหมู่หั่นนะ
งามบ่ฟิลเตอร์งามบ่
เอามาใส่หมดเลยบ่ฟิลเตอร์ยังมีก็ได้
ใส่เอฟเฟกต์แม่เห็นว่ากันเนาะ
อืมอืมไปที่ที่ได้เว้ย
ยืดแนมเด้อเพิ่นสิอันนี้มาแต่ลำเบียด
ลงไหนบ่ทางนั้น
อืม ไปหามาใส่จังไดเนาะผักติ๋วก็ได้ฮอดตอนแม่ครัวสิกินข้าวแล้วได้ไหมพี่น้อง
ยิบแล้วแล้วเด้อ
มาเด้อมาเด้อโอ้เพิ่นไปตำบักหุ่ง
เอาโทรศัพท์มา
เด้อพี่น้องกินข้าวบานเนาะมันกินข้าวเที่ยงเฮ้ยฮะ
พิมพ์พิมพ์จับนะพิมพ์จับกระโตกไฮโลในกระโตกข้าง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 แรง
เนี่ยกลางมันนั่นแหละ
ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่น่านน่านน่านฮ้อนน่านเย็นเนาะ
บัดบัดตอนต้มให้หอนคือน่านหอนมาแล้วบ่ขาวนี่เอาบ่ขาวลูก
ทาตำบักหุ่งเลยเดี๋ยวนี้
อะไรยังไปตำบักหุ่ง
หุ่นยังเห็นโทรศัพท์ให้ดูอยู่น้ำเย็นเอาอยู่ใช่ก่อน
อยู่ทาง
เจ้าน้ำก่อน
อันนั้นบอนที่เพิ่นสิใส่แทนถาดพี่น้องเก็บดูกน้องแล้วก็น่าจะได้ไว้อยู่ปราสาทเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้คันเข้าวัดต้องใส่ถาดทางนั้นผู้ชายเพิ่นสิไปป่าเลยเนาะไปเก็บดูกเลยพี่น้องเพิ่นมาแต่เก็บดูกอยู่วัดเลยพี่น้องแล้วก็สิมาเฮ็ดพิธีทางบ้านต่อเนาะมาสูตรมงคลแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงวัดแล้วบ่เนาะเพราะว่าต้องไปเฮ็ดพิธีอยู่วัดอีกเทื่อนึงพี่น้องหรือว่าสูตรนี้แล้วแล้วจังลงไปวัดอีกเนาะแต่ว่าแม่งนิวกับเอื้อทิพย์หั้นบ่ได้ไปเพราะว่าซอยเวียกเพิ่นอยู่ทางบ้าน ทางนี้แผนกแม่ครัวกะเกียมอาหารเกียมข้าวเนาะเพราะว่าไก่แขกสิมาเลยพี่น้องค่ำเลยตอนนี้ก็บ่แม่นสองโมงแล้วบ่เนาะประมาณสองโมงแล้วเนาะเพื่อเฮาสิได้นุ่งข้าวแล้วกะเกียมของอยู่ของกินซอยเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้องน้ำข้าวปุ้นก็กำลังใกล้สิแล้วแหละเนาะ
จะจะจะเชียวกระเตาะบ่
อันนี้เกียมไว้เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นเนาะเหยื่อข้าวปุ้นเฮามีหยังแหน่มื้อนี้
เนี่ยขบุนมีผักบง
ผักบงเนาะแล้วก็มีกะหล่ำ
มีกะหล่ำ มีป
มีปีผักเสริมมีบ่
ี เสริมหน่อยหนึ่ง
มักฮุงกะใส่ได้
มักฮง
มักฮุ
ป่นเออมักฮุงหั่นแหละ
ง เด้นางไปเบิ่งตัวเขาเจ้าเห็ดซอยแล้วเด้
มักฮง เนาะ
อยู่ในไปเบิ่งแล้วไหม
ทางนั้นเนาะเพิ่นทางนั้นก็ซอยแล้วก็อยู่หันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
งามงาม แล้วแล้วป้นกันแล้วเลย โอ้ยนี่ไปจัดมาเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาใกล้สิแลงแล้วพี่น้อง ตอนแรกนี่เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น
ผักบงบ่เนี่ย
ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นน้ำกะทิแบบเฮาเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยนะ ย่อแขกยามมื้อแลงตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วก็เริ่มทยอยรับแขกที่ว่าเพิ่นไปเก็บกระดูกมา เฮาก็
เอาไปตั้งอยู่ใต้อัน
แพ็คแล้วก็ ขึ้นตั้งโต๊ะโต๊ะแต่ละบอนนั่นแหละ
เอาไว้ที่นี่แม่ครบสิบแล้วเอาไป
ที่เตรียมเตรียมแพ็คเนาะเพิ่นใส่ข้าวปุ้นมาแล้วก็แพ็ค
ลูกค้าเลียนคิว
ดี
แม่ค้าสิเป็นลมคุบหมอนข้าวปุ้นแล้วบัดนี้
ที่แต่บ่ปงที่แต่บ่ปงเห็นว่ากัน
ที่แต่บ่ป้องเนาะพอดว่าขายดีดอกนี่
ห้องงานกับปุ่นเขาว่ามืออื่นได้จังสิบีบมันยังบ่ได้บีบได้
<laughs> เมื่อก่อนรถบ่
แขกมาแรงบ่ได้กิน กินแต่แขกกลางเว้น
โอ้ย
ทางนี้ก็แพ็คอาหารเนาะ
เส้นเฟอมาลวกเลยแหละขัดคือกัน
ทางนี้แพ็ค เฮ็ดแพ็คแพ็คแพ็คไว้เตรียมไปเสิร์ฟแขกอยู่โต๊ะ ทางนั้นก็ขาย <laughs> ขายให้ลูกค้าย่อยก่อน
ปุ่นน่ะบ่ทันมา
แต่ว่ามอไซค์นำกระตุนข้าวปุ้นหากำลังโทรไปเสา
บ่ใช่
<laughs>
กระปุ่นบ่ ตืมเด้อให้เซ็นมันหาเซ็นนี่ตืมเด้ออันนี้หันเด้อ
ขายดีพักกินน้ำกินได้เลยเนาะบัดนี้ <laughs> ลูกค้าเริ่มบ้างเลย ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงแล้วพี่น้อง แขกเริ่มทยอยมาเลยเนาะ ก็เลยได้เกี่ยม ย่อผ้าขาวเนาะคุณทางนี้ก็จัดแจงแต่งผ้าขาวปุ้นออกไปเสิร์ฟก่อนเนาะ แขกคนเริ่มมา ความเป็นตาแสบพี่น้องนำข้าวปุ้น สีหนามันเนาะ เด็กๆก็กินอยู่พุ่น มื้อนี้เอาน้องนิวมากับดีโดยเนาะน้องเนยและแม่นิสาเมือนเหลียง <laughs> อันนี้แขกเริ่มมาเลยเนาะพี่น้อง โอ้ <laughs> นี่บ่โตสิออกมาแรงนี่ ย่อผ้าขาวเนาะ
ผู้ชายคนตุ้ยๆที่กำลังย่างเสิร์ฟข้าวปุ้นอยู่ในตอนนี้คือคนที่ปากกึกที่ไปใส่มองนำกันหั้นเด้พี่น้องยังจื่อได้บ่
แล้วพิธีแล้วกะครูบาเพิ่นสิได้กลับแล้วพี่น้องมีเต็มมื้ออื่นเนาะมาสันมาสันเสาอยู่พี่เนาะแล้วก็ใส่บาตรแล้วก็ถือว่าแล้ว
ใส่ทงน้ำก็ใส่ทงเออจะมาออกไป เออร้านไผ่ไว้ไว้
<laughs> อืม เอฟ ซี มาพอ เอฟ ซี นางบุญ <laughs> ทางนั้นก็ เอฟ ซี แหล้วอันนี้ก็ของอยู่ของกินพี่น้องเป็นต้มเป็นแกงเนาะทั้งนี้ก็เสิร์ฟข้าวปุ้นต่อเนื่องพี่น้องเพราะว่าแขกมาตลอดเลย
อยู่โรงเรียนเขามีคนดังไปจะไปแจกขนมได้
<laughs>
Thip Channel ได้ไหม
อืม
มันเป็นอะไรวะ Thip Channel บ่ลูก
เวลาไปโรงเรียนแล้วบ่จือได้ลูกไผเป็นลูกไผ
งามบ่ลูกเรางามบ่ลูกงามบ่หยอดแล้วไม่รอมาหาอยู่ แต่ก็แม่เจ้าผู้ได้งามกว่ากันบ่ว่า ตอบความจริงได้หน่อยเกรงใจ
เนาะข้าวปุ้นกะขายดิบขายดีพี่น้อง
คนนี้แล้วมันมาแจกขนมบางทีเขาบ่จือเขาก็จือรถนะ
อันนั้นเสียเนื้อข้าวปุ้นบ่นะกะ
บ่ไว้ตั้ม
อืม
บ่แล้วก็เฮาบ่ได้ใส่กับปุ่นมาหุงเนาะ
อืม
อุ้ยบ่เบิดดอกย่างอยู่บ่เบิดแต่มื้ออื่นนี่บ่มีปีได้นี่เฮานี่เนาะเฮาซอยเบิดได้ได้ปีนี่เนาะบ่ได้สั่งปีมาไว้เนาะ
อืม
มื้ออื่นคนบ่หลายไปได้เนาะใส่บาตร
เฮานี่ก็จักสิตื่นทันหรือบ่
เพิ่นใส่ซัวอยู่
ได้หักออกแต่บาท
ขายดีเนาะข้าวปุ้นเนาะ <laughs> ตั้งแต่ป้องมานี่ยังบ่ได้พักเลย
เย็นลูกใจเย็นๆ
เออขนาดแล้วยังวะลืม
ให้เราเอามา
ตอนยัวๆเมื่อกี้
อินเดีย
ทางนี้สามัคคีล้างถ้วยเนาะเพราะว่าถ้วยบ่ทันงานนี้มีแต่ผู้สาวใหญ่เนาะล้างถ้วยผู้สาวน้อยบ่มีล้างน้ำกันจนบ่ทันมีแต่ไผ่ใหญ่งานนี้ใส่แต่ไผ่ใหญ่ <laughs> ขายดีค่ะปุ่นเบิ่งล้างถ้วยน้ำจนประหยัดท่านโอ้ตกอันหนึ่งพักนี่กับคุณเคี้ยวกันอยู่เลือดกำลังมาเนาะเลือดใส่น้ำลัง <laughs> นี่
เอาหัวแก้น ตายแล้วฮะ
นำหนาพระทางล้างถ้วย
อันนั้นไผ่กกไผ่ก่อน้ำหนาผ้าทางล่างถวยล่างบ่วงเด้อลักที่สองลักไผ่ต่อใหม่อีกจะเป็นหอที่สามหอที่สี่ให้มันจบ บอกไผ่เลยแม่แอด
<laughs>
โอ้บอกต้องไผ่สองคนสามนี่
เออ
มีแต่ผ่าอีกดิ
มีแต่สิเป็นลมแล้ว
ให้ยาล้างถ้วย แป๊บนึง เออจะโคตรใหญ่ตะนาน
<laughs> เด้แมวขาบลูกปบคน <laughs> อย่าเหยียบลูก
จับ ไอ้แดงถูกเหรอ
สำสีเฮงเนาะมื้อนี้เป็นสายเลย จักได้ตัวเด็ดมาแต่ไส
แท้ๆแล้วมือแรกนี่ มือแรกนี่เด้อเสียทีคนใหม่เด้อมือแรกนี่เด้อ คุณเด้อทิพย์คุณเด้อ ทิพย์แนว
<laughs> หมดจากหลานนี่ <laughs> เฮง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 เด้ผู้นั้นหันพันยังเมื่อคืนนี่ค่ะ
ย่ำแต่หนัก
ผู้พันแม่นหัน
สี่
สิซื้อยังมื้อนี้
หกหกสิบได้หลายๆปานนี้ก็ได้ซุ่มนาโคกนะ
เอ้าคือซื้อเลยโง่
เป็นหนักหกเนาะ
อะได้ลูกฉันให้หายอยู่เหือนหัน
ปากเบิ่งเลยได้ก็มีแต่ขู่เบิด ปากปากก็มีปลาแกงกับปลาหยังก็ปลาขอ
ปลาขาว <laughs> ปลาแกงกับปลาขอ
นี่พากินกับข้าวปุ่นนี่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 
หนักก็มีซองหนักไป บันแมวก็มีซองแมวอยู่
เจ๋งเป็ดเจ๋ง ใครยุมามีอันเดียว
มามีเดียวกับมันมีสามหูสิ
อืม สี่ หก เออนี่ก็แมวหยางตามลาย แปดสิบพันกี่
ป้าแปดสิบพันกีแปดร้อยล้านบ่ได้ลงเนาะสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อย
คู่ละพัน
เอาทงมาให้เลยเอาทงให้เลย ทงในกระตาเงินแม่เจ๊เลย
บัดนี้ก็สิได้กลับเลยพี่น้องเพราะว่าน้องเนยหายเนาะอยู่บ้าน
นี่นี่รุ่นถ่ายบินเด้อบ่ให้ถิ่มเด้อ
แขกเริ่มบ้างแล้วเฮาก็สิได้พากันเมื่อ
ถ่ายนั้นช่องโตกระไดหรือว่าล้วนซ้ บ่มีแต่รุ่นถ่ายบินนั่นในนี่ ำอะไรถ่ายบินนะสามโตบริโต
สามกับสองก็ได้
ทอนซาวค่ะ ให้วันนี้นะ
ไป
ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณห้าโมงหรือหกโมงแลงแล้วพี่น้อง
โมงกว่า
น้องเนยอยู่เฮือนไห้แหละก็เลยว่าสิพากันกลับเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสมาสวยงาน เบิดเบอร์ <laughs> คันแม่นน้องเนยยังบ่ไห้นี่ก็บ่ทันได้เมื่อเนาะก็มา โมบุญแล้วก็นำเงินที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาโมบุญนำน้องยุ้ยมาให้เพิ่นพร้อมแล้วก็มาสวยงานพร้อม ก็ตอนนี้ก็สิได้ เดินทางกลับแหละยังบ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิได้มาหรือบ่ได้มาเนาะถ้ามันยากหลายก็อาจจะบ่ได้มาเพราะว่าแม่น้องนิวก็ ค่า ยากลูกส่วนผู้ค้ำเพิ่นก็ บ่ให้เพิ่นมาในที่แบบคนหลายแนวนี้เนาะเพราะว่าผู้ค้ำให้เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงอะนะพี่น้อง
รถระวังแลนตามรถอย่าระวังแลนตามรถ
ป้ามืดคักมืดแน่บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ทิพย์กาสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทิพย์กับทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไป <laughs> เพิ่งดู นางไต่ต้นหมากอันนั้นนะกะ เต็มไม้ที่นั่นนะ สำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี